สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้สิมาอัปเดตสวนพ่อซันครับ ปีนี้ ปีนี้ พฤษภานี่สิครบสี่ปีครับทุเรียนแปลงเนี่ยครับทุเรียนแปลงนี้ร้อยกว่าต้นครับ ปีนี้เอาลูกปีแรกครับ แต่ว่าในสภาวะปีนี้ อากาศ ฝน แดดครับก็เลยหน่วยก็เลยรุดร่วงนะพี่น้องปีนี้อากาศบ่ได้ เอาดอกกับมากับฝนหยุบ ฝนมาพาดอกแน่ครับหยุบแน่ครับกะ ติดแน่นิดหน่อยครับ ปีนี้กะบ่หลายกะถือว่า ปีนี้ก็เตรียมต้นนะครับ พี่น้องเตรียมต้นปีหน้านี่ก็จังว่ากันใหม่ครับ ปีนี้ปีนี้ก็ถือว่า เป็นซ้ำนี่ก็ปีแรกครับก็ถือว่าโอเคเลยครับ พี่น้อง นี่ต้นหนึ่งกะ เหยียบสิบหน่วยครับพี่น้อง นี่ครับ ต้นละ หกเก็บหน่วยสิบหน่วยนี่ครับ โอเคแหละครับสำหรับทุเรียนปีแรกครับ แต่ว่าปีหน้านี่ เพิ่นสิได้ พาออกหลายครับนี่งาครับเมื่อกี้พี่น้อง ก็คุยกันกับลูกชายเพิ่นครับเพิ่นตัดหญ้าอยู่ นี่ปีหน้านี่หูเลยครับพี่น้องว่างาเป็นจังไดคุ้มดินจังไดนี่แหละครับ พี่พี่เพิ่มสิได้ง่ายฮอสปริงเกอร์ครับมันติดเงานะครับนี่แหละ ทุเรียน สปริงเกอร์ติดเงาเพิ่นก็สิได้ง่ายขยับน้ำออกนะ นี่ครับ ปีนี้ปีเป็นปีแรกครับทุเรียนสี่ปีสิพฤษภานี่ครับก็ถือว่าซ้ำนี่ก็ ถือว่าเป็นเรียนรู้ไว้นำนะครับ พี่น้อง การเสียหน่วยครับ นี่ครับ ทุเรียนแปลงนี่ปลูกแปดคูณแปดครับพี่น้องมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้มาอัปเดตตอนเป็นดอกแล้วครับ มาอัปเดตตอนเป็นหน่วยแล้วนี่นะครับ พี่น้องกะบ่ทัน ทุเรียนนี่ร้อยต้นแล้วมาเป็นอยู่ประมาณ สี่สิบห้าสิบ ต้นต้นครับ ก็เป็นปีแรกอืม เพราะว่าผลเป็นพาดอก การรุดหลวงกับหลายครับ คุ้มใบน้ำครับ พี่น้อง ใบทุเรียนสำคัญครับพี่น้อง คุ้มใบน้ำครับ พวกเกี่ยจะกระจันไล่แดงนี่แหละครับสำคัญ เกี่ยวไฟไล่แดงครับ ครับ ข้างบนมันตัดหญ้าครับ ใส่มันตัดหญ้าปีนี้ปีหน้า ปีนี้ก็คือ มันเป็นซ้ำใดก็เอานะพี่น้อง ปีหน้าก็จัง ว่ากันใหม่ครับพี่น้อง ปีนี้ก็ บางทีครับงาหลายแห่งเลย ส่วนว่าสิได้แต่งออกประคักเลยครับ นี่ครับ นี่ ตัวนี้ก็สิเป็นประมาณสิบยี่สิบครับนี่ นี่ครับ นี่บางทีครับงาครับงาหลาย กิ่งหลายครับพี่น้องนี่ นี่แหละคือกิ่งหลายบานนี้ กิ่งหลายแล้วก็คุ้มดินน้ำครับพี่น้องนี่คุ้มดินต่ำๆนี่ครับบ่เป็นหน่วยเลยครับงาใหญ่อยู่บ่เป็นหน่วยครับคุ้มดินครับ นี่แหละคืออยากให้พี่น้อง เบิ่งเป็นตัวอย่างครับ การแต่งกิ่งเฮากับแต่งให้ให้ได้เพียง เอิก เพียงแอวขึ้นไปครับ มันสิคุ้มทั้งดินน้ำครับ งามันก็หลายครับงาใหญ่ครับ งาใหญ่บานนี้ มันซ้อนกันนะครับพี่น้องสิได้ตัดออกหลายนะ ซึ่งงานบ่เป็นทองสร้างน้ำครับพี่น้อง บางอันมันก็เป็นกิ่งแซงเขาเอิ้น กิ่งแซงในงานสิซ้อนกันได้พี่น้องซ้อนกันได้นี่ อืม เขาเอิ้นกิ่งแซงครับซ้อนกัน ถ้ามันซ้อนกันเสียทฤษฎีใหม่ก็จะเอางานนี้ออกครับเอางานนี้ไว้นี่งานนี้ไว้ นี่ข้างล่างนี่ออกครับแต่ว่าก็สิแล้วแต่สวนครับ แล้วแต่สวนสิกาตัดบ่งานมันใหญ่นะพี่น้อง บางสวนกะ ตอนมันเป็นหน่วยกับหูแล้วครับพี่น้องว่างาได้เป็นแต่เอาไว้ กิ่งได้เป็นเอาไว้บานนี้ถ้าทั้งบนนี่กิ่งเขาบ่ถึงครับพี่น้อง แสงกับบ่ได้ครับ แสงกับเขาบ่ถึงเวลาดูแลมาแรงกะยากครับพี่น้อง ทุเรียนต้นนี้นี่พฤษภาครบสี่ปีครับพี่น้องนี่ ถือว่า สมบูรณ์นะครับพี่น้อง อืม นี่ ต้นเป็นหน่วยกะ เป็นอยู่ครับ มันเป็นปีแรก นี่ครับ นี่คือจังสีก็เป็นครับนี่ นี่ก็สิบสามสิบสี่สิบผลนะครับพี่น้องนี่ น้ำเห็นซ้ำนี่ครับ เมื่อหน่อยครับ มันก็สิแต่งหน่วยไปนํครับพี่น้อง อัปเดตพี่น้องเบิ่งว่า ทุเรียนพ่อซันพี่น้องติดตามมาตั้งแต่ ม้วนหน่อยๆที่มาปลูกไปแล้วพี่น้องอืม นี่ครับ ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ปีกว่าครับ ตัวนี้ปีกว่าครับ ตัวนี้พฤษภานี่สิครบสองปีครับนี่ เพิ่นก็สิเริ่มแต่งงานเลยครับเพิ่นหูเลยครับปีนี้ลูกชายเพิ่นสิมา ดูแลครับพอสั้นมาดูแลมาแต่งงานแต่งหยังนะพี่น้อง นี่แหละงาหลายเลยครับพี่น้องตัวนี้พฤษภาที่ครบสองปีครับ ต้นใหญ่นะครับพี่น้องนี่ ว่านี่มันกับพ่อแตงกิ่งเลยนะพี่น้องนี่ ประมาณปีกว่าครับพี่น้องสิเขาสองปีเลย ทุเรียนสิเขาสองปีแต่งงาครับ กิ่งหลายครับ งาหลาย งาหลาย ผลเสียกับผลเสียกับมีผลดีกับมีแต่ว่าผลเสียกับเปลืองยาครับใบก็หลายครับนี่ แต่งให้โล่งๆเพื่อที่จะจากพื้นเงามากครับบ่แม่นหน่อยครับ สิได้แต่งออกบักหลายเลยนะครับแต่ละต้นนะนี่ นี่ครับ แต่งหลายแห้งครับกิ่งมันครับ คือสวนซองเกษตรทฤษฎีใหม่กะสิ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งการแต่งกิ่งแต่งหยังนำนะพี่น้อง เฮา จะแพงกิ่งครับ ครับบางหันนี้ คุยกับลูกชายเพิ่นว่าโอ้ตอนนี้หูเลยครับว่ากิ่งนี่ มีหลายแห้งเปลืองครับเปลืองอาหารนำครับ บ่แม่นว่าเปลืองแต่อาหารครับเวลาพ่นยาพ่นหยังมันก็เข้าบ่ถึงครับเข้าด้านในบ่ถึงถ้าเขาแต่งโล่งๆกับพ่นง่ายยากับบ่เปลืองครับพี่น้อง อืม นี่ครับระบบน้ำพอ เดี๋ยว พี่น้องก็สิถามว่าทุเรียนอยู่นี่สิบสี่ไร่ทั้งหมดครับแปลงนี่ทั้งตัวใหญ่ตัวน้อยครับ ทั้งตัวใหญ่ตัวน้อยครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งระบบน้ำครับอืม ว่าทุเรียนแปลงนี่ น้ำนี่เจาะ บาดาลครับพี่น้อง อืม เจาะบาดาลครับ ว่าแรงน้ำมาจากไสครับ ตัวนี้ ขุดบ่อผ้าใบครับพี่น้อง ขุดบ่อผ้าใบ ขุดบ่อผ้าใบ บ่อผ้าใบลงสี่เมตรครับ นี่ครับ นี่ ใส่โซลาร์เซลล์ครับ ใส่โซลาร์เซลล์ สูบขึ้นมาใส่บ่อไว้นี่ครับ นี่ คุณครับโซลาร์เซลล์อยู่ข้างหลังครับโซลาร์เซลล์สี่แผงครับ สามหมื่นแปดครับ บ่อนี่ผ้าใบสองหมื่นกว่าครับ บ่อตัวนี้กว้างกว้างสิบกว่าเมตรยาวยี่สิบกว่าเมตรครับเลิกสี่เมตรรวมทั้งขอบน้ำหาเมตรครับพี่น้องอยากรู้ว่า ความเลิกความสูงครับบ่อนี่เคยมาถ่ายพี่น้องมึงอยู่หรอก นี่คือแรงน้ำสำคัญครับ น้ำมาก่อนครับ การเสียทุเรียน สี่ไร่ หาไร่สองไร่ขึ้นไป ให้เน้นให้มีบ่อครับพี่น้อง มีบ่อเพียงหยังครับเวลาเฮาหดมันสิบ่ได้ใช้เวลาโดนครับบางทีเราทุเรียนอยู่นี่สิบสี่ไร่พุ่นเด้ครับพี่น้อง นี่ตัวตัวปลูกไม้นี่กะ สิบไร่พุ่นครับตัว ตัวนั้นกะสี่ไร่ครับตัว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 ใหญ่หันนี่ตัวสีไทยพี่น้องเบิ่งนะ สี่ไร่ครับห้องสวนพ่อซันครับ บ้าน พืชอุดมครับ ตำบลบุแปรอำเภอเมียนเฮานี่นะครับ ทุเรียนแปลงนี่ครับ ตัวนี้ก็กำลังปลูกได้สองปีครับสีขาวปีที่สองครับ นี่แหละครับคือระบบน้ำครับสำคัญครับต้องมีบ่อครับ ตัวนี้ตัวนี้ใส่โซลาร์เซลล์สูบขึ้นมาใส่บ่อไว้แต่ว่าเวลาหดสวนนี่ใส่ไฟฟ้าครับใส่ไดครับไดสองแรงครับ นี่ครับ นี่ไดพอเรานี่ครับ ต่อจากนี้เลยครับนี่ได ใส่ไดสองแรงครับ วางระบบน้ำพอไปผลครับเป็น หัวว่าวปิดเปิดปิดเปิดแต่ละรุ่นครับ บ่สันบ่ทันเลยครับพี่น้อง อืมคือสวนช่องเกษตรทฤษฎีใหม่พื้นที่บ่หลายก็ว่ากะ ใส่เสมอสูบหดอยู่ครับแต่ว่ามันใส่เวลาโดนพื้นที่ห้ามบ่หลายครับถ้าพื้นที่มีหลายจังซี่เฮาก็ต้องเฮ็ดบ่อไว้แบบนี้ครับ สำคัญที่สุดครับ ตอนทุเรียนนี่ใช้น้ำเปลืองที่สุดก็คือตอนทุเรียนเป็นหน่วยครับ นี่ ถ้าเป็นหน่วยนี่ต้นหนึ่งใส่อยู่ประมาณสามร้อย สามร้อยห้าสิบลิตร ถึงสี่ร้อยลิตรต่อต้นครับพี่น้องถ้าทุเรียนสามสี่ปีแล้ว อืมบ่แม่นว่าใส่ สิบลิตรสามลิตรนะครับใส่อยู่ประมาณสามร้อยถึงห้าร้อยถึงสี่ร้อยลิตรครับต่อต้นครับเวลาหด แต่ละรอบครับแต่ละมือเบี้ยนมือ นี่แหละคือ เป็นอย่างตรงนี้บอแบบนี้แหละครับเวลาหดมันใส่เวลาโดนครับ หดอย่างหน่อยต้องมีครึ่งชั่วโมงครับ ยังแค่ดินดินแถว อุบลครับอากาศไม่ห่อนจังสีต้องใส่เวลาโดนเลยครับช่วงนี้ห่อนๆครับ อืม หดสีหดนานกว่าปกติครับอากาศมันห่อน ปกติหดสามสิบนาทีอาจจะเพิ่มเป็นสี่สิบ ซอยครับช่วงนี้อากาศห่อนเนี่ยครับ น้ำบ่พอกะ ทุเรียนก็มีการรุดล่วงเลยครับเพราะว่ามันห่อนจัด อย่าจัดน้ำบ่พอครับ นี่แหละ ตอนสำคัญคือตอนเอาลูกนี่นะครับเอาลูกแล้วก็น้ำต้องพอครับพี่น้อง นี่ครับทุเรียนสี่ปี พฤษภาเนี่ยครบสี่ปีครับก็ถือว่าไงครับสมบูรณ์แห้ง ปีนี้กะเป็นปีแรก ปีแรกที่เอาหน่วยครับเป็นประสบการณ์นะพี่น้อง ตัวนี้ปลูกแปดคูณแปดครับพี่น้อง ปลูกในร่องยางครับ ปลูกในร่องยางตัดยางออกกับปลูกเลยครับไถไถนิดหน่อยครับบริโยกโขกโยกยังครับ ไถยกหลอกปลูกยก ครับ เกษตรทฤษฎีใหม่กับมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งครับสวนพ่อซันครับ ปีนี้กะ ปีนี้ถือว่าเป็นซ้ำนี่กะ โอเคครับพี่น้องถือว่าสมบูรณ์ครับ ปีนี้ติดซ้ำนี่กะถือว่า ได้สิได้ค่าปุ๋ยค่า ทุนต่อไปครับพี่น้อง ทุเรียนเป็นปีแรกครับ หาประสบการณ์ครับ ปีที่สองเขาก็สิได้เรียนรู้ไปอีกหลายครับ เพราะว่าทุเรียนเรียนไม่จบครับพี่น้องเกษตรทฤษฎีใหม่กะ สวัสดีครับ